ตอนนี้เราได้รับข่าวร้ายนะครับ สิ่งที่เรากลัวมาตลอดก็เป็นจริงแล้วนะครับ เราได้รับแจ้งว่าน้องหมาต้องออกจากพื้นที่ภายใน สองถึงสาม เดือนนี้นะครับ เนื่องจากเนี่ยครับเจ้าของที่เขาจะถมที่ไว้ขายนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาจะไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาในสถานที่อีกเลยนะครับ ตอนนี้ที่เราคิดไว้ว่าจะแก้ปัญหาก็มีอยู่ สาม กรณีนะครับ อย่างแรกก็คือหนึ่งละหาบ้านได้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างที่สองครับก็เอาน้องหมาไปอยู่มูลนิธิ ซึ่งเราคิดว่าถ้าเขาไปอยู่มูลนิธิเนี่ยเรากลัวเขาไม่มีความสุข เราก็เป็นห่วงความสุขเขานะครับ อาอย่างที่สามเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราทำได้หรือเปล่าก็คือการที่เราเช่าบ้านแล้วก็ให้น้องหมาอยู่กับเรา ซึ่งเราเลี้ยงได้แค่ สี่ถึงห้า ตัวเท่านั้น แต่ทุกวันเนี้ยลุงกับป้าก็มีภาระต้องต่างคนต่างเช่าบ้านอยู่แล้วเนี่ย การเช่าบ้านเนี่ยจะเป็นอะไรที่เกินกำลังเราไปมาก เราอาจจะทำไม่ได้นะครับ ถ้าใครมีทางไหนที่ คิดว่าช่วยเราได้นะครับ บอกเราหน่อยครับ เราจะขอบคุณอย่างมากครับ ขอบคุณครับ